โอเคผมซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราก็ได้ทำการ craft รถมานะครับผมได้ลง mod รถมาแล้วก็ craft รถมาเองครับ part เดียวได้เลย เออ ขุดเหมืองด้วยนั่นเองครับผมไปเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับเป็นยังไงบ้างรถแรงจัดคุมไม่อยู่เลยนะครับผมไปดูในคลิปเลยเป็นยังไงบ้างครับผม ไป let's go เห็นผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันแล้วกันนะผม ซึ่งวันนี้เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ ก็อยู่เกม Minecraft อยู่ในบ้านหลังเดิม ในแผนที่เดิมในโวเดิมอีกเช่น โอเคท่านผู้ชมซึ่งผมก็ทำการครับกระเป๋ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ไม่ใช่ครับ กระเป๋าครับแต่ อี พี ที่แล้วผมก็ได้ไปหาหนังวัวเพิ่ม แล้วก็ครับเป็นถุงมือพอครับถุงมือมามันก็ได้ถอดกระเป๋าออกมาได้เอาหนึ่งถอดมาก่อน นี่ดิเป็นไงท่านผู้ชมโคตรเท่กระเป๋าเราก็สามารถเปิดได้นี่ครับผมก็เก็บของอะไรพวกนี้ไว้เนาะเอาขวานออกมายิงเครนี่ไม่เกี่ยวนะคือจะไม่ใส่ก็ได้เคอันนี้ก็คือโอเคเดี๋ยวเราจะเดี๋ยว part นี้ก็จะไปเอ่อทำการขุดลงขุดแร่กันนะครับ อืมแล้วก็ต้องการเนี่ยก็คือผมได้ลงช่วงนี้นะลง mod เยอะมาก ตอนนี้ได้ลง mod แหละเดี๋ยวผมเอาเอาให้ดู คือ mod นี้แบบมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยสะดวกสะดวกสบายนะ ขึ้นก็ไม่เยอะมากแหละแต่แต่แต่ก็โอ้ยรถเสียงรถ แต่ก็พอควรโอเคเราจะไปดูกันเลยว่า mod ที่ผมลงมาคือ mod อะไรอ่าต้องเลื่อนลงอีกใช่ไหมเนี่ยอ่าเปิดเปิดหมดเลยแล้วกัน ไปตรงไหนตรงนี้อ่านี่ผู้ชม mod รถนั่นเองนะผมได้ลง mod รถมาด้วยนี่นี่นะครับ แต่สิ่งที่มีปัญหาอย่างเดียวคือไอ้เจ้าพวกอะไรพวกสีนะที่เอามา craft มันจะมีปัญหาอยู่ ก็คือตรงนี้เราไม่ค่อยมีสีแล้วก็มีใช้เหล็กนะค่อนข้างที่จะเยอะแฮนด์นี่ใช้เหล็กกันใช้เหล็กสี่อันและแฮนด์นะครับแฮนด์นี่คือต้องใช้ทุกรถนะ อันนี้ใช้เหล็กอีกเท่าไหร่อ่ะสี่หกอันโอ้โหเยอะมูลค่า อันนี้ใช้เหล็กอีกห้าโอ้โห ใช้เหล็กโอ้โหท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดว่าไงแบบใช้เหล็กเยอะมากอ่ะคือตอนนี้มืดยังเออโอเคมืดแล้วคือถ้ามันดูแหลกๆก็ไม่ต้องแปลกนะครับ อืมคือใช้เหล็กแบบ คือถ้าไม่มีที่ปั๊มเหล็กนี่คือใช้แบบยับยับเลยครับเนี่ยโหรถก็จะอ๋อเวลาผมน้อยก็คือกระเป๋ามันจะเด้งออกจากตัวด้วยเนาะคือเขาเรียกว่าอะไรอ๋อนี่ผมได้ทำป้ายไว้ด้วยนะบ้านหลังที่สองอ่ะจะไปดูนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือบ้านเหมือนกันครับ บ้านหลังแรกโอเคผมได้เขียนไว้ เดี๋ยว วันนี้เราจะลงไปนะมีเหล็กกี่กี่ตำแหน่งผมเจอละหนึ่งสองสามตรงนู้นมีแบบมีอีกตำแหน่งว่าสามแล้วคือมันลงไปได้นะแต่มันค่อนข้างจะลงไปยากอ่ามีสามตำแหน่งใช่ไหมแต่ไม่มีสี่ไม่ใช่เหรอมีสี่อ่ะมีมันมีแถวนี้อยู่อีกอีกอันหนึ่งอีกอีกตำแหน่งหนึ่งโอเคไม่น่าจะมีละเออแล้วลงมายังไม่ได้ขุดอะไรเลยเออยังไม่ได้ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ขุดอะไรเดี๋ยวขอไปเตรียมของก่อนผมจะทำทางลงมา จึ๊บจึ๊บโอเคเดี๋ยว ทำทางลงมานะครับว่าแหลก แหลก เพราะว่ามันมันเริ่มมีแบบเนเลตโวค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ คือมันมันค่อนข้างจะมีตัวอะไรเกิดมีแบบพวกเขี้ยวกงเขี้ยวกุดเนี่ยค่อนข้างจะเกิดมา เยอะพอสมควรเลยแล้วกันเนาะเออ เดี๋ยวเราจะเอาของไร้สาระเก็บไปในกระเป๋าแล้วกันเนาะเพราะว่า คือของบางอย่างที่มันไร้สาระก็เก็บไว้ในกระเป๋า เออไม่ไม่ไม่รับต้องการเปลี่ยนอ่ะ อ๋อ อันนี้หายปะโอเคไม่หายหรือว่าหาย อ๋อดิน จืบ อ่าฮะ อันนี้อันไหนที่เก็บไว้แล้วแบบมันปลอดภัยแบบ เออลืม craft pickaxe craft pickaxe ก่อนนิดนึง craft pickaxe pickaxe มาหนึ่งอันนะครับต้องใช้ อ่าแล้วเดี๋ยวก็ จืบ อ่าเก็บของให้บ้าง pickaxe ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป จืบจืบอ่าเนี่ยพวกของพวกเนี้ย เก็บใส่เข้าไปหมด พวกของนี้เอา pickaxe มาก่อน ไม้นี่ก็เก็บใส่มีอะไรกับท็อตท็อตเออนี่ท็อตที่เราต้องใช้เหมือนกัน อันนี้ก็เก็บ โอเคนะครับสิ่งที่เราเตรียมไปดูดิช่วงมันโล่งมากเลยอ่ะเนี่ยพอพอผมใส่ผมใส่ถังน้ำกับอันนี้เข้าไปด้วยถังน้ำกับ pickaxe นะครับก็เลยจะเป็นแบบนี้นี่ก็สวยเนี่ยเออเอามาโอเค โอเคเวลาเราใส่ก็จะมีขึ้นด้านล่างครับก็คือตรงที่ผมให้สังเกตตอนต้นคลิปที่แล้วอ่ะที่ผมให้สังเกตก็คือตรงดูดูตรงช่องเก็บของครับมันจะมีบอกอยู่นะครับเป็นรูปกระเป๋าเนาะ เอาพวก จะเป็นรูปกระเป๋าอยู่นะครับตรงด้านล่างถ้าเราอยู่ใกล้ๆกระเป๋าเนี่ย เออถ้าเราอยู่ใกล้ๆกระเป๋าแล้วก็อยู่แบบ แล้วก็เราสวมใส่กระเป๋าอยู่เนี่ยมันจะขึ้นเป็นรูปแบบนี้นะครับโอเคจืด เดี๋ยวเราจะเออขุดดิ่งลงไปไม่ใช่ขุดเนี่ยเราจะขุด ขุดดิ่งลงไปนะครับให้มันถึงด้านล่างเวลาลงก็จะเป็นทางลงเฉิง โอเคขุดเอาหนึ่งผมลืมดู y เอ่อขึ้นไปดู y อีกรอบหนึ่ง y ที่ว่าไอเนี่ยมันอยู่ y เท่าไหร่เอ่ย เราต้องขุดถึง y ที่เอ่อ y ที่เก้าสี่โอเค y เก้าสี่ผมต้องกลับขึ้นมาใหม่อีกรอบนึง y ที่เก้าสิบสี่ ขุดถึง y ที่เก้าสิบสี่ผู้ชมแล้วก็พอ เอ่อต้องไปทางนี้แล้วกันเอาไปทางนี้ จึ๊บ เอ่อกระโดด อ่าตรงนี้ที่เราขุดไว้จึ๊บเดี๋ยวในอนาคตหน้าทางลงมันจะดีอย่างนี้ มันจะดีกว่านี้เนาะก็เอาแบบทางลงแบบ ลวกๆไปก่อนแล้วกันเนาะ ทางลงแบบลวกๆเดี๋ยวฐานนี้ต้องค่อยกลับมาขุด โอเคตรงนี้เก้าสี่เก้าสี่ คลิปนี้อาจจะยาวนานหน่อยน้องชมเพราะว่าแบบเราคลิปที่ร้านนี่คือตัดแบบโอ้โหตัดยาวๆเลยคือตัดจนเหลือยี่สิบนาทีผมแบบไม่เคยอัดคลิปแบบตรงเหลือยี่สิบนาทีแบบตรงได้ๆอะไรเงี้ยนะคือแบบ <coughs> ตัดยาวๆเลยคลิปที่แล้วโอ้ โอเคนะเตอขุดไป ขุดขุด ขุดไป เดี๋ยวมีแอกมาไม่เยอะนะครับ รอบนี้เอ้ยทำไมมันขุดยาวนานจังโอเคตัวไกลๆเดี๋ยวว่าขุดแล้วไม่เจอปากถ้ำโอเคนี่ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วผมเจออย่างนี้แล้วก็ ขุดไปอีกอ่าฮะ จึ๊บขุด ขุดไปขุดไป โอเคขุดกลับไปครับให้ทางมันกว้างๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตนะตรงเดี๋ยวตรงนี้ทางนี้อาจจะถูกปิดไปนะครับแล้วก็ทำแบบเป็นทางที่มันไฉไลกว่าเดิม โอเคตรงนี้ก็จะเป็นแบบทางขึ้น อ่าฮะ ทางขึ้น ทางขึ้นทำแบบทางขึ้นแบบคดเคี้ยวนะแบบ ขึ้นไปแบบ เขาเรียกว่าอะไร เออขึ้นไปแบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะผมทำให้ดู ซื้อนี่ ขึ้นในขั้นบันไดแบบนี้ ปึ๊บ โอเคโอเคผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอทำบันไดขั้นบันไดนี้เสร็จก่อน เออเพื่องานไม่เสียเวลาว้าวผมโกโอเคผู้ชมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้การเจอน้ำแม่ตำแหน่งครับผมก็จะจ้องหน้าเขา เอ่อ โหย มาซะรีบเลยนะเพื่อน อ่ะเดี๋ยวจ้องหน้าเขาโอ้ไม่ไม่อึ๊บ เราก็จะดักตีเขาตรงนี้ โอเค แล้วมันก็โง่มาตายแล้วผมก็ได้บล็อกดินฟรีหนึ่งอันก็ช่างของเขาไป ตรงนี้มีถ้ำด้วยนะครับเหมือนจะเป็นถ้ำเล็กๆนะเหมือนจะเป็นซอกเลย นี่ซอกอะไรเอ่ย มีอะไรไหมอ่ามี มีเหล็กป่ะนี้ไม่มี ตรงนี้ก็เป็นแค่ซอกเอ่อ รูครับมันแค่รู เล็กๆรูหนึ่งนะครับโอเค ผมทำการขุดทางลงมาเดี๋ยวไปพาพาไปดู ตรงนี้ครับคือมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากเนาะก็คือแบบขึ้นลงได้แบบก็เออเอาว่ามันมันขึ้นลงได้นะครับเนี่ยคือมัน มันมันก็ได้แหละคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเอามันแก้ขัดไปก่อนเนาะ ตรงนี้ก็อ่าเดี๋ยวเราเราจะขึ้นขึ้นบนบ้านเนี่ย เออลืมคิดไปเลย อ่างั้นเดี๋ยวขุดขึ้นบ้าน แบบนี้อ่าแล้วก็ทำ อ๋อจบ ซึ่งคนที่มาคอมเมนต์ครับว่าในคลิปผมนะว่าแบบ คือผมเห็นแล้วแหละนะเพื่อนผมมาคอมเมนต์เนาะ คือคอมเมนต์อะไรบางอย่างนี่แหละผมแบนเรียบร้อยแล้วผมจะไม่บอกนะครับว่าเขาคอมเมนต์อะไรเนาะผมแบนเรียบร้อยแล้วแหละเออ ผมแบนแบบคอมเมนต์เขาเรียบร้อยแล้วอืม แล้วก็คนที่มาคอมเมนต์เนี่ยให้ผมแบบในทางเชิงนะที่มันดีๆเนี่ยก็ขอให้เขาคนนั้นเนี่ยถ้ามีช่อง YouTube ของเองก็ขอมีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ นะแบบ คนที่แบบมาคอมเมนต์ให้ผมดีๆแบบ เอออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่ขอขอขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับว่าคนที่มาคอมเมนต์ให้ผมเนี่ยเป็นใครนะครับก็รู้อยู่แก่ใจครับใครทำดีทำชั่วนะครับก็รู้อยู่ เนาะผมไม่ต้องพูดหรอก โอเคถ้างั้นเราก็กลับเข้ามาเล่นเกมก่อน เออ ต่อแล้วกันเนาะ เราไม่ต้องไปพูดเรื่องนั้น โอเค มีอะไรไหมโอ้ย แค่ แค่ซอก เหมือนเหมือนเป็นซอกที่โดนเขี้ยวกุดยิงเลยอะเนาะเขี้ยวกุดมันไม่ มันไม่ยิงทะลุหินเนาะ อะไรอะโอ้ มีเหล็กปะปนด้วย อืม มี เรามีไอ้นั่นอยู่ใช่ไหมอันหนึ่งเอาถังน้ำออกมาก่อน เดี๋ยวต้องใช้การ water bucket อ่าฮะ แล้วก็ถังน้ำออกมา ถังน้ำ เอ้ย เดี๋ยวหินมัน what the เดี๋ยวมันมีหิน มันสามารถเก็บหินได้ด้วยเหรอ โอเค แล้วเราก็ อันนี้เก็บไป อันนี้เก็บ อ่า เก็บไป อ่ะหกจุดสี่พอดี เอาหินมาเลยแล้วกัน เอาหินมา แล้วก็จึ๊บ เก็บไป เดี๋ยวเราขึ้นไปนอนกันก่อนคุณผู้ชม ไปคุณผู้ชมขอก็ตัดคลิปนะ ไปตอนที่ผมขุดเหล็ก ขุด ไม่ใช่ขุดเหล็ก ขุดเหล็ก เออ ขุดเหล็ก ชุดตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตรงอาหารนู้น แล้วก็มีตรงอีกตรงหนึ่งตรงไหนนะ มีสามจุดอะ มันมีสามจุดคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมขอกลับมาอีกรอบหนึ่ง เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับผม วาร์ป let's go ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการขุดเหล็กมาแล้วจำนวน เอ่อเก้าอันครับ ซึ่งอีกสิบอันที่ผมขุดได้มาตอน เอ่อ ตอนนี้ก่อนก่อนผมจะตัดคลิปนะครับ ก็ได้ทำการเผาอยู่นะครับ อันนี้คือชุดใหม่ที่ผมได้ขุดมา เออ ถ้าเสียงเข้ากันในขออภัยนะครับ เอ่อ อ่ะแป๊บนึง ผมจะเอา เอ่อ ไอ้นั่น ถ่าน ถ่านกับ ผมเอาว่า เอานี่ นี่ แล้วก็ถ่าน เอาไม้มาด้วย โอเค โอเค เก็บกลับมาเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเราจะไป craft torch ก่อนครับ เพราะตอนนี้เราไม่มีท็อตจะจะใช้ เออ เอาไง เดี๋ยวเราจะ เอ่อ วางตู้ครับเนี่ย เอาไว้ปากถ้ำนี้กันเนาะ โอเค เอาไว้ปากถ้ำตรงนี้ ขุด เอ้ย เอ้ย แป๊บนึง กดพีอาร์นะท่านผู้ชม อ่าเนี่ย แทนที่กันไปเลย จืบ ตรงนี้แล้วก็ทำเป็น อ่า ทำเป็น stick ทำไม้ stick ก่อน อ่า ทำไม้ stick stick ตรงนี้ ทำ แล้วก็ทำการทำ torch อ่าฮะ เอาขวานสักอัน ไม่ใช่ขวาน pickaxe เออ พูดผิด แล้วก็เก็บไว้ไม่เอาไม่เอา torch เรามี เออ อย่างประหยัดนะครับ จืบ อ่ะ ของจะเก็บไปก็คือมีอันนี้แน่นอน อันนี้เก็บ เก็บ อ่า เอาไม้ที่มาอันหนึ่ง ไม้ ไม้เก็บ โห ขวานมีเยอะมาก <laughs> ผมคว้าขวาน ขวานมาทำไมแยะเอ้ย เดี๋ยวผมจะเก็บเหล็กมาไหมเอานี่เอ็ดเอ้ยสิบเอ็ดอัน ไป โอเค ก็เข้า เข้าช่องมา อ่า แล้วก็ ทำไมทอดผมมีน้อย น้อยลง เอ๋ เออ ถ่าน ถ่านนะ ถ่าน ถ่าน ถ่านเก็บไว้ แล้วก็ เออ เก็บแค่นี้แหละ เออ ดินเหรอ อันดินเอาไว้ในตัวก็ได้ โอเค เก็บมา แล้วก็เดี๋ยวไปดูสำรวจในถ้ำกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อืม ถ้ำตรงไหนเออตรงนี้ตรงนี้จื้อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าในถ้ำมีอะไรบ้าง อ่าฮะ ตรงนี้มีถ่านครับ ทุกถ้ำต้องมีถ่านจำไว้คุณผู้ชม อ่า มีเหล็กไหมสักสักสองสามก้อน อะไรเงี้ย อ่าเราต้องใช้ท็อตอย่างประหยัด เอ่อตรงนี้ไม่มีใช่ไหมไม่มีเหล็กก็เราก็ทุบพอตนะ เราก็เดินมานอก เพราะตอนแรกครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมว่าเนี่ยผมจะผมจะกับเพื่อนเพราะเพื่อนผมก็รอให้เพื่อนเข้ามาใช่ไหมครับผู้ชม คนเนี้ย คือเวลาเพื่อนมาปุ๊บมันแหลกเว้ยแบบโยนของปุ๊บแล้วของหายไปเลยอ่ะเอออะไรเงี้ย ตรงนี้น่าจะไร้ประโยชน์นะไม่มีอะไร โอเคแม้แต่เหล็กก้อนเดียวก็ยังไม่มีเลยโหขี้งกว่ะ ไม่ถ้ำนี้มันขี้งกจังอ่ะท่านผู้ชมโอ้โหมืดจะมืดแล้วยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยอ่ะจะมืดแล้วเหรอ หนึ่ง เดี๋ยวในอนาคตน่าจะตรงนี้กลายเป็นเหมืองชั้นยอดเลย เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ที่ที่ขุดอันเก่าดิไม่เอาอันใหม่ ขุดไปขุดไปทาง แล้วก็ ขุด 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 ขุดไปเลยนี่ โอเค เดี๋ยวขุดนี่จะไปนอนก่อน เดี๋ยวน่าจะต้องวาร์ปหลายรอบเหมือนกันนะท่านผู้ชมในคลิปนี้ จื้อโอเค กึบขุด โอเค เดี๋ยวน่าจะต้องวาร์ปหลายรอบนะครับ เหมือน เออเหมือนคลิปที่แล้ว โอเคท่านผู้ชมผมไปนอนก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมขอ ไปนอนก่อนที่ผมมา เพื่อเป็นการไปเวลาผม ฟ้าเสวยภาพ วาร์ป โอเคท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เจอ เอ่อ อะไรบางอย่างครับ ซึ่งสิ่งที่ผมเจอเนี่ย คือผมได้ยินเสียงซอมบี้นะครับ แล้วก็มีหมดเป็นไบโอมนะ หินยอก หินไหมหินยอก หินงอก หินย้อยนะครับ อ่ะ ผมจะขุด ลองขุดดูนะครับ โอเค อ้าว โอ้ ดีจังเลยพี่แอคพัง สุดยอด โอ้โห ดู ขุดแบบ หัวมิดมาก เดี๋ยวจะครับ พี่แอค โอ้โห อันหนึ่งกระเป๋า กระเป๋ามา เอา เปิด เอา แต่ผมอยากรู้ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนขวานไปนั่นได้ไหมเนี่ย อะไรอะ เปลี่ยนขวานเป็น เออ ไม่ใช่เลยครับอีกอัน เปลี่ยนขวานเป็น เออ เปลี่ยนขวานเป็นพี่แอคได้ไหม อยากเปลี่ยนซะเหลือเกิน โอ้ย ขอแบบ เอ้ย อ่า คราฟไอ้นี่ คราฟมา เอามาหลายๆอันเลยแล้วกันคุณผู้ชม เอามาสัก โอ้ สี่อันพอไหมเนี่ย เอาสามอันพอ ไม่ต้องเอาเยอะ แล้วก็ ขุดตรงนี้หนึ่งรู แล้วก็ขุดอันนี้ เข้าไป เจิบ แล้วก็ ตอนนี้ โอ้โห มีไม้กี่ ไม่ใช่มีไม้ มีหินกี่กองเนี่ย แต่หินส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้คราฟแต่ผู้ชม หิน โอ้ โอ้เลยเชดอะไรเนี่ย อ่า วางน้ำก่อน วางถึงวะ เออ แต่มันก็ไม่ได้ลึกอะไรนะ อุ้ย โอ้ยเชด โอ้ ไม่ไม่ ไปไกล ไปไกลเลย โอเค มันตามไม่น่าไปละ ปักไป ไปดิโอ้ย มีซอมบี้มาเต็มเลยอ่ะ โอเค โอ้โห เสียง คือเสียงเสียงอื่นผมไม่กลัวนะ เสียงเนี้ยผมกลัวสุดละ ไอ้เสียงกือแต่เนี้ย ถ้า ถ้า ถ้าใครได้ยินนะ ก็คือ โอ้ เหมือน creeper โอ้ ไม่ใช่ creeper นี่ซอมบี้ โอ้ รู้สึกแบบ รู้สึก เออ ไม่ปลอดภัยเลยอะเอ้ย ตรงนี้อะไรอะ ถ้ำไหนอะ ถ้ำตรงไหน เออ รู้สึก กลัว กลัวแปลกๆ เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บ อันนี้ทางล่างเหนือทางขึ้นทางลงปะ ใช่ไหม หรือว่ามัน มันอีกทางหนึ่ง เฮ้ย ตรงนี้มีถ้ำตรง เอ้ย เหมือน เหมือนคุ้นๆนะ แป๊บนึง เหมือนคุ้นๆ เอ๊ะ คุ้นๆนะ ทะเลแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บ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  อ่า ตรง ใช่ครับคุณผู้ชม มันคือตรงที่เดียวกับที่ผมเคยเจอ อ้อย แต่ว่าถ้าผมก็สามารถขึ้นบ้านมาได้ดิ ถ้าตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็คือตอนที่ผมมา นั่นไง จริงด้วย โอเค อ่า ที่จริงเราสามารถขุดเหมืองล่างได้นะ แต่ไม่เอาครับ ผมจะขุดเหลืองเหมืองใต้บ้านผม ผมขอขึ้นบ้านก่อน ขึ้นบ้านได้วิธีนี้เนี่ย ถ้ามันมีเขี้ยวกุดนะคุณผู้ชม มันจะดีกว่านี้เยอะเลยคุณผู้ชม แบบบินขึ้นลง เอาไม่ต้องเขี้ยวกุดก็ได้ รถ เออ เดี๋ยวรถต้องเป็นรถวิบากนะ ไม่เป็นรถ รถธรรมดาครับไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่ครับไม่ได้ ใช้ไม่ได้ มันขึ้น ขึ้นสูงๆไม่ได้ เออ ดอกไม้เราใช้คือดอกไม้สีอะไรมั้งนะ ลืม มี มีสีฟ้าใช่ไหม สีฟ้าสีแดง ฟ้าแดง แล้วก็สีอะไร รถ รถมีกี่สีอะ มีสี่สี มีสี่สีอะ สี่ประเภท ต้องใช้กี่อันอะที่รู้ตอนเนี้ยเหล็กครบ ครบแล้ว น่าจะครบแล้ว ตอนนี้ขาดแค่สีนะครับ คือเราต้องใช้ ใช้สีอะไร เออ สีเหลือง สีเหลืองมีปะ สาวว่ามีนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อน เออ เมื่อกี้โต๊ะคราฟอยู่ อยู่ด้านล่างนะครับ แต่ว่าถึงตอนนี้ถึงคราฟมันก็ไม่มีอยู่ดี มัน มันเหล็กมันก็ไม่พออยู่ดีนะครับ คือต้องเอาไปเอาเหล็กที่ผมเผาไว้ก่อน มาดูซิมันต้องใช้สีอะไรครับบ้าง เออ นี่ไงดอกไม้สีแดง แต่ว่ามี มีสีแดงอยู่ เก็บไปด้วย โอเค ขึ้นไป เดี๋ยวได้ครับ รถใช้มาด้วยท่านผู้ชม ใช้แบบลงเหมืองขึ้นเหมืองอะไรเงี้ย โอ้ สบายเลย วัวโต โอ้ย วัวโตแล้ว เย่ นี่วัวโตแล้วนะครับผม แต่ว่า แต่ว่ามันก็มาโตอะไรเอาตอนนี้เนาะ เออ แต่ไม่เป็นไร ก็ผมไม่ได้ พอตอนนี้ก็มีกระเป๋าแล้ว เดี๋ยวในอนาคตอาจจะสร้างกระเป๋า อาจจะทำกระเป๋าเพิ่มเนาะ อืม ไหนดูซิมันต้องใช้อะไรกี่อันเอ่ย อ่า อุ้ยได้เหล็กมาสิบอัน อ่า อ่า จื๊บ เหล็กอยู่ไหนเอ่ย เหล็ก ยังไงเหล็กสิบเอ็ดอัน จื๊บ แล้วก็ จื๊บ ต้องใช้เหล็กค่าที่ดูนะ ก็ไม่น่าใช้เยอะ ต้องใช้ อ่า สีแดง จำได้ มีสีแดงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องมีอะไรกันหนึ่ง เออ ต้องใช้ ไอ้นั่น รถ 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 อันนี้ใช่ไหม ต้องใช้ทั้งหมด หกอันเลยเหรอ โอเคครับ ไม่มีปัญหา เพื่อรถเราทำได้ หกอัน จำนวนหกอัน หก หกอัน โอเค เอามา สีแดง น่าจะคราฟได้ อ่า อ่า มันต้องใช้ขนแกะแล้วใช่ไหม นี่ โอเค เราต้องใช้ดิกับวงล้อใช่ไหม ต้องใช้วงล้อมันใช่ไหม อันนี้เปิดไป เราต้องใช้อะไร ครับที่เราต้องใช้ในการคราฟ คราฟรถ รถมีอะไรบ้าง รถสีแดง เอ่อ ล้อ ล้อ แฮนด์ แล้วก็เบาะ ประมาณนี้ ล้อแฮนด์เบาะ อ่า ล้อต้องใช้ ใช้ โอ้โห งบประมาณ จะไปหาคนแกะจากไหนเนี่ย เห็นแล้วซีดเลย อันนี้ใช้ อันนี้ไม่เยอะ อันนี้ใช้ ใช้สองอันเลยนะ โอ้โห อันนี้แฮนด์ โอ้ ต้องใช้หนังวัว โอเค รู้แล้วว่าจะเอาหนังวัวทำอะไร ที่รู้ตอนเนี้ย เอาอันนี้มาก่อน แล้วก็เดี๋ยว craft แฮนด์ craft แฮนด์ เอ้ย แฮนด์ยัง craft ไม่ได้ดิ เราต้อง craft อันนี้ก่อน นี่สองอันพอดีเป๊ะ อ่า ต้องขนแกะ เออ มี เอามา เดี๋ยวครับ ที่ตัดขนแกะก่อน คือแล้วมันคนละสีกันได้ปะ หรือต้องสีเดียวกันหมดเลยทุกอัน อ่า ที่ตัดขนแกะอยู่ไหนเอ่ย คลิปนี้ไม่น่าจะสร้างเสร็จนะท่านผู้ชมว่ามันต้องใช้งบประมาณค่อนข้างที่จะเยอะเลย โอเค โอ้โห แล้วหนังสองใช่ไหมหนังสอง โอเค โอ้ แกะเยอะอยู่นะ แต่ว่าคือไม่รู้จะว่าใช้ขนอันนี้ขนแบบเดียวกันได้หรือเปล่าเนาะ แล้วก็ปิด โอเค แกหนีไปไม่ได้หรอก จึ๊บ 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 ถ้ามันคือมันต้องใช้ เออ ทั้งหมดกี่อันนะ สิบหก ใช่ไหม อันนี้มี โอ้โห แต่ละอัน แล้วแต่ก็คนละสีกันด้วย อันหนึ่ง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ถ้าเป็นตอนเนี้ย ไม่พอ ยังไงก็ไม่พอ ทำไมแบบบวมดูน้อยๆลงใช่ปะ มันดูน้อยลง เออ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  ปิด ทำให้แกออกได้หรอก อืม ถ้าเราทำได้นี่คือเราสามารถทำล้อได้ไหม ล้อ ล้อ ล้อนี่คือต้อง ต้องเป็นแบบ สีเดียวกันตลอดเลยว่าถือหรือว่ามัน มันคนละสีก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าวัว เดี๋ยวแกรอก่อน เดี๋ยวแกจะได้เป็น เออ ของ ของชั้นยอดแน่นอน คืออยากทำฟาร์มวัวเหมือนกันนะ แต่ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นแล้วก็ คือมันใช้ เสียงนี้อีกแล้วเหรอคุณผู้ชม นี่ขนาดอยู่ในบ้านเนี่ยยังมีเสียงมาตามหลอกเราอีก เฮ้ย เกลียดเสียงนี้ป่ะ นี่อยู่ในบ้านนะเว้ย ไม่ได้อยู่ในถ้ำ ฮัลโหล ผม ผมไม่อยากให้โมแจงใส่เสียงนี้มาเลย ผมเกลียดโมแจง อ๋อ ครับ ล้อได้ไง ล้อ คือต้องครับไง อ่ะ เออ นี่ไง อ๋อ ใช้ขนแกะคนละสีได้ใช่ไหม โอ้โห พอดีเป๊ะเลย แปดอัน พอดีเป๊ะ เออ ตอนนี้คือเราต้องการวงล้ออีกสักล้อหนึ่งใช่ไหม แล้วคือต้องไปหาขนแกะด้านนอกใช่ไหม โอเคคุณผู้ชมเพื่อเป็นการไป โอเคกำลังพูดไปเพื่อเป็นการไปเปลี่ยนเวลาเพื่อที่จะไปหาขนแกะ ได้มาสอง สองเองเหรอ แบบกินรีบๆกินหญ้าใช่ไหมเจ้าแกะ ต้องการขนแกะของเจ้ามาก มีไหมเอ้ย ของหาย เมื่อกี้เหมือนเหมือนตัดแล้วมัน ไม่ใช่เหมือนตัดแล้วมันหาย มันหายไปเลย โอเคเครื่องมันการเปลี่ยนเวลาผมผมขอไปฟาร์มขนแกะนะครับ ตรงนี้ให้เสร็จก่อน โอเค วาร์ปผม let's go โอเคคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ตัดขนแกะมาจำนวนที่ครบแล้วครับ แต่เหล็กไม่พอครับผม มันขาดไอ้แฮนด์หนักนิดนึง จำได้ว่าในกล่องมีอยู่ ในกล่องน่าจะมีอยู่คุณผู้ชม จำได้ ในกล่อง ไม่ ไม่ ไม่ใช่กล่องนี้ กล่องนี้ เอ้ย โอเคคุณผู้ชม เรามีเหล็กพอ โอเคครับ เราจะมาเริ่มคราฟกันเลย ผมก็ได้ทำการประสบอุบัติเหตุวัวไปนะครับ ก็ต้อง เอ่อ ขอแสดงความเสียใจ ไม่ ไม่ใช่เสียใจ เสียใจนะครับ ให้น้อง น้องวัวด้วยแล้วกัน แฮนแฮนนี่ นี่ไง โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มคราฟกันเลย เราจะมาเริ่มคราฟกันเลย อ่า รถ รถอยู่ไหน รถ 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 อ๋อ ขาดร้อยอันหนึ่งใช่ไหม โอเค อู้ ท่านผู้ชม เรามีรถแล้ว เย้ นี่คุณผู้ชมเรามีรถ โอ้ my god โอ้ยเชิด เราแบบมีรถที่แบบ โคตรโหด โคตรจ้าบ โคตรซ่า อื้อ โอ้ดูดูดูนี่นะครับมันก็สามารถเปิด นี่เก็บของในรถได้นะครับเท่ากับหนึ่งกล่องเล็กนะครับ โอ้โหแบบจะไปไหนดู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 ครับออนนี่ไงล่ะนี่ โอ้ยข้าวตัวแล้วอ่ะโอ้ย ช่วงนี้แบบขาขึ้นเร็วโหรถแรง ดูเสียงครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมฟังเสียงดีๆนะท่านผู้ชมดูนะ ได้อยู่เสียงเออเออเออแรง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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพื่อนอย่าแรง โอ้ย รถแรงไปก็ไม่ดีนะครับน้อง โอ้ดูรถ หนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมเปิดเปิดให้ดูนะครับเออท่านะครับที่อยู่ที่ผมมองมองนะครับมุมมองบุคคลที่สาม นี่ชม ดูนะมองบุคคลที่สามไม่ถือว่าเท่นะใช้ได้ ดูดินี่ไงแรงรถแรง โหเสียงครับนี่โคตรชอบเลย โอ้ยสภาพรถแต่แต่ว่ามือมันมันไม่ค่อยสมจริงนะจริงมือมันต้องจับแฮนด์นะแต่มันไม่จับไง นี่ไง โคตรเท่โคตรชอบเลย ถอยหลังอะมันก็จะช้าหน่อยแล้วก็สไตล์รถปกติแหละ นี่ขับรถถอยหลัง โอเคผมรู้แล้วว่าว่าตรงพื้นล่างนี้มันจะทำอะไรโลงรถ ในอนาคตเราเราไม่จะได้มีรถแค่คันเดียวแน่นอนนะผู้ชม นะ ในอนาคตในอนาคตนะไม่น่าจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งลงข่าวดีเนาะ ในอนาคตไม่น่าจะโอ้โหเจ็บคือรถมันก็เจ็บได้เนาะแล้วแล้วซ่อมรถยังไงอ่ะเออถ้าถ้ารถมันเจ็บเยอะกินอาหารเนาะ คือเรามีรออาหารแยกกับเขาอะ แล้วทำไงอ่ะท่องท่องเหล็กให้เหรอ หรือว่ายังไง อ่า อ่า ไม่ต้องทำไงอ่ะอ่าถ้ากดอันนี้ก็ อ๋อโอเคผมเอาของแบบ ของเออเนี่ยพวกเนี้ยเก็บไปพวก พวกอะไรอ่ะคือเวลาเดินทางไกลๆสมมติว่าเราเราจะไปสมมติว่าในอนาคตเราเจอหมู่บ้านใช่ปะเราจะไปหมู่บ้านแล้วก็ขับรถไปเลยไงเออแบบเราจะพกอะไรไปหมู่บ้านก็พกไปได้เลยนึงขอเอาของเคลียร์ของใส่กระเป๋าก่อน เอาถุงมือมาเคลียร์ของใส่กระเป๋า เอาของอะไรมันไร้สาระเนี่ยเอาคุกคินออกมาก่อน เอาออกมาเอามาเอาเนี่ยจะใส่มาทำไมไม่รู้เนี่ยเออใส่ออกมา แล้วก็เดี๋ยวเอาขวานไว้ในช่องนี้ โอเคเอาน้ำน้ำใส่ไว้ในช่องนี้ และสรุปแล้วเรามีขนแกะอยู่ในช่องนี้โอ้ยทำไมผมไม่ได้ย้อนกลับไปดู โอ้ยโอเคเอาว่าปล่อยไปแล้วกันเนาะ อ่าเก็บอะไรเอาเอาเนื้อดิบเก็บไป อ่าสีเก็บ เออเรามีแครอท ได้แครอทจากซอมบี้ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดผมฆ่าซอมบี้ก็ได้แครอทมา น่าจะใช่นะ ดินเก็บดินเก็บ ขนแกะเก็บเก็บไป เก็บไปเอ่อ pickaxe เหรอ pickaxe pickaxe เก็บไป อ่าพวกเก็บ เออเนื้อเนื้อเนื้อเก็บไว้กับตัว เคยหิวตอนไหนก็ได้กินได้ โอเค เจิบเจิบเจิบเดี๋ยวขึ้นเก็บของแล้วเดี๋ยวปิดคลิปแล้วโอ้โหคลิปนี้ไวจัดเลย คือตอนแรกนี่นี่คือนึกว่าจะไม่ได้สร้างจะไม่ได้จะไม่ได้รถนะแล้วก็ได้มาเฉยเลยโอ้โหรถ แล้วนี่โอ้โหได้ได้มาเยอะมาก เอาคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผม สำหรับนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะ